รู้ปัญหารู้ใจชาวชัยภูมิรู้ทางแก้โปรดเลือกนายอารามโลวีระเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เบอร์หนึ่ง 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 เบอร์หนึ่ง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  เลือกนายอารามโลวีระเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ชัยภูมิต้องเปลี่ยนเปลี่ยน เลือกนายกอบจเลือกเบอร์หนึ่งเด้อครับพี่น้องนายอารามโลวีระเบอร์หนึ่ง รับรองบ่มีผิดหวัง โปรดเลือกเบอร์หนึ่งนายอารามโลวีระยี่สิบธันวาเลือกตั้งนายกอบจ เฮาลูกเจ้าพ่อพญาแลมาซอยกันเนาะมาห่วมสร้างห่วมก่อเมืองชัยภูมิของเฮานายอารามเบอร์หนึ่งเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้ขอโอกาสรับใช้พัฒนาบ้านเกิดภูมิลำเนาให้เป็นเมืองใหม่ทันยุคสมัยทัดเทียมเขาให้คนได้ลือขาดเล่าว่าบ้านเมืองเฮามีมนต์เสน่ห์กาเลือกเบอร์หนึ่งนายอารามโลวีระเมืองอัจฉริยะกสิเกิดอย่างบ่ลังเลโปรดไว้วางใจชาวชัยภูมิรับรองได้เฮทิ้งทวนด้วยทุ่มเทนำเนรมิตเมืองใหม่เลือกนายอารามโลวีระเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนำพาร่วมแหงร่วมใจ แนวใดดีๆวัฒนธรรมประเพณีสืบไว้เลือกนายกเบอร์หนึ่งเสื้อใดชัยภูมิเมืองใหม่ต้องนายอาราม เลือกเบอร์หนึ่งเด้อครับนายอารามโลวีระบ้านเมืองเฮาที่ได้เจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเป็นชัยภูมิเมืองใหม่ ชัยภูมิแห่งการเปลี่ยนแปลงแปลงแปลงกาเลือกเบอร์หนึ่งนายอารามโลวีระเมืองอัจฉริยะกสิเกิดอย่างบ่ลังเลโปรดไว้วางใจชาวชัยภูมิรับรองได้เฮทิ้งทวนด้วยทุ่มเทนำเนรมิตเมืองใหม่เลือกนายอารามโลวีระเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนำพาร่วมแหงร่วมใจ แนวใดดีๆวัฒนธรรมประเพณีสืบไว้เลือกนายกเบอร์หนึ่งเสื้อใดชัยภูมิเมืองใหม่ต้องนายอาราม เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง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  เลือกนายอารามโลวีระเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ชัยภูมิต้องเปลี่ยน